สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีมากๆครับ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับที่ให้เกียรติมาพบกันในวันนี้ครับผมแบงค์ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทไทยเนเจอร์ดรายฟรุตนะครับส่วนนี้มุก ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายครับ
ยินดีที่ได้พบทุกท่านนะคะ ดิฉันเจนค่ะ เจ้าของบริษัท Wellness Bite นะคะ ส่วนที่คุณเอค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของเราค่ะ ดิฉันสนใจผลไม้อบแห้งของบริษัทคุณมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะมะม่วงกับสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่าบริษัทของคุณเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องสินค้าที่มีคุณภาพสดใหม่ค่ะ
ยินดีครับ และปริมาณสั่งซื้อครั้งแรกของคุณเจนมีตัวเลขในใจหรือยังครับ
ทางเราอาจเริ่มต้นด้วยปริมาณหนึ่งตันก่อนครับ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับราคาที่คุณเสนอ
เข้าใจครับถ้าอย่างนั้นผมขอเสนอราคาให้คุณเจนพิจารณาดูนะครับ มะม่วงอบแห้งของเราราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมและสตรอเบอรี่ของเรามีราคาสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมครับ
ราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะถ้าเทียบกับซัพพลายเออร์บางเจ้า
ถ้าคุณเจนต้องการราคาที่แข่งขันได้ เราสามารถมาพูดคุยกันได้ค่ะ โดยหากสั่งในปริมาณที่มากขึ้น ราคามะม่วงจะลดจาก สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เหลือ สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม และสตรอเบอรี่จะลดเหลือ สองร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม จาก สามร้อย บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
น่าสนใจดีนะครับ แต่ทางนี้เรายังต้องประเมินคู่ค้าเจ้าอื่นก่อน เรายังคงต้องใช้เวลาตัดสินใจสักระยะ
เข้าใจดีครับแต่ต้องแจ้งก่อนว่าราคาพิเศษนี้มีถึงมีผลถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับเพราะต้นทุนราคาผลไม้เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลครับ
ถ้าเพิ่มปริมาณขึ้นอีกสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะราคาจะสามารถลดลงอีกได้ไหมคะ
แน่นอนค่ะ ถ้าสั่งปริมาณเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่ง ตันเป็น หนึ่งจุดห้า ตัน ทางเราสามารถให้ส่วนลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่เราเสนอไปค่ะ เป็นมะม่วงจะลดราคาเหลืออยู่ที่ สองร้อยเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และสตรอเบอรี่ลดราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ในปริมาณการสั่งซื้อที่ หนึ่งจุดห้า ตันนี่ รวมราคาส่งแล้วหรือยังครับ
หากคุณ เอ ต้องการบริการส่งฟรี ทางเรามีทางเลือกให้คุณ เอ และคุณเจนได้ลองพิจารณาดูค่ะ ทางเลือกที่หนึ่งนะคะ คือคุณจะต้องซื้อผลไม้มากกว่า สอง ชนิด เช่น มะม่วงอบแห้ง สตรอเบอรี่อบแห้ง และมะพร้าวอบแห้ง ตามปริมาณที่คุณต้องการ ทางเราจะให้ส่วนลดคุณที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางเลือกที่สองนะคะ คือจะต้องสั่งซื้อผลไม้ในปริมาณที่มากกว่า หนึ่งจุดห้า ตัน ทางเราจะให้ส่วนลดตามข้างต้นที่กล่าวมา คือส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่ลดแล้ว รวมถึงมีบริการส่งฟรีด้วยค่ะ
อืมก็ฟังดูดีนะคะแสดงว่าถ้าดิฉันสั่งซื้อเกิน หนึ่งจุดห้า ตันภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยก็จะได้ทั้งส่วนลดพิเศษแล้วก็ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมถึงจัดส่งฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณเจนต้องการสั่งซื้อสินค้าของเราในปริมาณเท่าไหร่ดีครับ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอสั่งซื้อเป็นมะม่วงอบแห้งนะคะเจ็ดร้อยกิโลกรัมค่ะแล้วก็สตรอเบอรี่อบแห้งอีกเก้าร้อยกิโลกรัมนะคะก็จะรวมเป็น หนึ่งจุดหก ตันค่ะ
ดิฉันขออนุญาตรวมราคาทั้งหมดนะคะ มะม่วงอบแห้ง เจ็ดร้อย กิโลกรัม ราคาพิเศษกิโลกรัมละ สองร้อยเจ็ด บาท รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ รวมราคาได้ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่ร้อยสิบ บาท สตรอเบอรี่อบแห้ง เก้าร้อย กิโลกรัม ราคาพิเศษกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบสอง บาท รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองแสนสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ราคาการสั่งซื้อครั้งนี้รวมเป็น สามแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ ซึ่งรวมกับภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ คุณเจนสะดวกเซ็นสัญญาวันนี้เลยไหมคะ
สะดวกเลยค่ะ
นี่ครับสัญญา รบกวนอ่านข้อกำหนดสัญญาก่อนเซ็นสัญญาด้วยนะครับ
อ่าคุณเอติดตรงไหนไหมคะ
อืม ไม่ครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณบริษัท Wellness Bite นะครับที่ไว้ใจคุณภาพผลไม้ของเรา หวังว่าจะมีการพูดคุยในครั้งต่อไปนะครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ับ
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ